สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการบริหารสมองในผู้สูงอายุกันค่ะ การบริหารสมองนะคะก็คือการบริหารส่วนของ ร่างกายในส่วนที่สมองควบคุมนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของเส้นประสาทที่เชื่อมสมองทั้งสองซีกให้ทำงานร่วมกันค่ะ ในสมองซีกซ้ายของคนเรานะคะ จะช่วยในเรื่องของ การคิดแบบมีเหตุมีผลนะคะ ด้านภาษาการคิดคำนวณตัวเลขต่างๆนะคะ ในส่วนของสมองซีกขวาจะช่วยในเรื่องของศิลปิน จินตนาการรวมไปถึงด้านอารมณ์และก็ความคิดค่ะ ซึ่งการบริหารสมองจะช่วยให้การทำงาน และการถ่ายโอนข้อมูลของสมองทั้งสองซีกนะคะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างสมาธิ เพิ่มความจำทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้ดียิ่งขึ้น และช่วยลดความตึงเครียดได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการบริหารสมองในแต่ละท่ากันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามีนักศึกษากายภาพบำบัดชั้นปีที่ 3 นะคะ นักศึกษาจุฑาทิพย์สายสิงห์จะมา แนะนำนะคะ แล้วก็สาธิตวิธีการบริหารสมองในแต่ละท่ากันค่ะสำหรับท่าแรกนะคะก็คือท่าจีบ L วิธีการนะคะกำมือสองข้างขึ้นมา จากนั้นใช้มือขวาอยู่ในท่าจีบค่ะ โดยการเหยียดนิ้วโป้งและนิ้วชี้แตะกัน นิ้วที่เหลือเหยียดออก มือซ้ายอยู่ในท่าตัว L นะคะ นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้เหยียดออก นิ้วที่เหลือกำไว้ เมื่อได้แล้วนะคะ สลับมือโดยให้มือขวาอยู่ในท่าตัว L มือซ้ายอยู่ในท่าจีบ สลับกันไปมาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ 10 ครั้งค่ะ ท่าที่2นะคะคือท่า 1551 วิธีการนะคะกำมือสองข้างขึ้นมา มือขวาอยู่ในท่าเลข1นะคะ โดยการชูนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ นิ้วที่เหลือกำไว้ ส่วนมือซ้ายนะคะ อยู่ในท่าเลข5 โดยการกางนิ้วออกทั้ง 5 นิ้วค่ะ จากนั้นสลับมือนะคะ โดยให้มือขวาเปลี่ยนเป็นเลข 5 และมือซ้ายเปลี่ยนเป็นเลข 1 สลับกันไปมาแบบนี้นะคะ 10 ครั้งค่ะ ท่าที่3นะคะ ท่าแตะหูแตะจมูก วิธีการก็คือใช้มือขวาค่ะ แตะที่หูซ้าย และใช้มือซ้ายแตะที่ปลายจมูก จากนั้นสลับข้างกันช้าๆนะคะ โดยการให้มือซ้ายไปแตะที่หูขวาและมือขวาไปแตะที่ปลายจมูก สลับกันไปมา 10 ครั้งค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 ท่าในการบริหารสมองนะคะสำหรับในช่วงแรกที่เราเริ่มทำนะคะ อาจจะมีการสับสนหรือว่างุนงงได้นะคะ แต่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราทำอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้เกิดความคล่องแคล่วมากขึ้น และเราก็สามารถที่จะขยับปรับจังหวะนะคะ ให้มันเร็วขึ้นได้ค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจในเรื่องของการฝึกสมองนะคะ ในส่วนของโรงพยาบาลของเรานะคะ ก็มีเกมในการฝึกสมองนะคะ ที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ สามารถที่จะมาใช้บริการกันได้นะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ